สวัสดีตอนบ่ายๆจ้า นี่ก็ขึ้นมันตอนบ่ายแกเอ้ยเนี่ย อืม บรรยากาศแดดออกเปรี้ยวันนี้ตอนบ่าย ตอนเช้าก็เชิงมืดๆมา แต่ว่าพอบ่ายมาโอ้โห แดดจ้า นี่ก็ ยกมันใส่ปากทักกันอย่างนี้เลยครับผม นี่ พูดคุยกันเล็กน้อย นี่ครับ อืม นี่ก็ที่นี่ก็ครับ ไปครับจอดหัวไร่ นี่ครับไปเทครับผม อืม แม่ครับ ป้าป้ากำลังกินน้ำกันอยู่มุมนู่นครับผม พลานหินในลมครับ หินทรายครับผมนี่ มาแล้วมาแล้ว ปลดโซ่แล้ว วิ่งมาได้แล้วทีนี้ ครับ ดันทรายซาฮาราครับผม ก็ปันทะเลทรายซาฮาราครับ นี่ขึ้นเขามาละ ขึ้นมอมาแล้ว อืม อืม พ่อยืนคุมเชิงอยู่ครับ <laughs> นี่ เออ ทีนี้พ่อก็จะเอาไม้จากปากตักครับผม อ่า เอาไปลอง ทางก่อนที่รถมันจะผ่านครับผม เดี๋ยวเดินไปดูสักหน่อยก่อนครับผม ว่าจะดึงท่าไหนครับ นี่ ห้ามเสิร์ฟเลยวันนี้ นะครับ เรียงตาม ระบบครับผม มาแล้วครับ ลูกพี่เรามาละ ควันดำมาเลยครับ ฝุ่นกุ๊บมาเลย อ่า ดูที่จะผ่านไปได้ไหม วันนี้สายหลายกว่าเมื่อวานครับผม วันนี้พ่อมาดูก็ให้พ่อถือโทรศัพท์ถ่ายให้แกเอ้ย เสียดายวีดีโอเต็มเลยไม่ได้เห็นช็อตเด็ด